ทุกคันเป็นรถไมล์น้อยสภาพเกรด A นะครับผม มากับค่าตัวสุดเร้าใจ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญา มาครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด EL แล้วเป็น Minor Change ปี สิบเก้า ยี่สิบ ทุกคันเลยนะ เดี๋ยวพามาดูกันเริ่มที่คันแรกก่อนเลยนะครับผม คันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลยนะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถเดิมๆเดิมๆเลย มีสเกิร์ตให้รอบคัน แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังที่ตั้งมาให้ เดี๋ยวพารีวิวสักนิดนึงนะ นี่นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอกเนาะสวยๆเลยนะครับผม ด้านข้างกันต่อนะ ด้านข้างก็เป็นสเปคเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ Honda Lane Boss ติดตั้งไปให้ดิสเบรกสี่ล้อกุญแจ keyless นะครับผม ในส่วนของด้านหลังนี่สปอยเลอร์นะ แล้วก็ diffuser หลังที่เป็นท่อคู่แบบนี้สวยมากๆนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังจัดมาให้กล้องมองหลังก็จัดมาให้แท้เดิม Honda นะ ภายนอกสีดำภายในสีเบจนะครับ ตัดกันลงตัวมากๆนะ รถปีใหม่ไมล์น้อย สภาพภายในต้องได้แบบนี้เลยนะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะครับผม สภาพเบาะตึงเป๊ะเลขไมล์เจ็ดหมื่นแล้วใครที่บอกว่าผมชอบสีขาวอยากได้สีขาวนะ สีขาวเราก็มีนะครับผม คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น อีกเช่นกันนะครับ กระจังหน้าแต่งตัว อาร์ เอส Turbo ไปให้นะ สเกิร์ตรอบคันนะครับผม สเปคคล้ายๆกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบคันสักนิดนึงนะ นี่คล้ายๆกันคล้ายๆกัน เดี๋ยวไปต่อในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับผมมีสปอยเลอร์หลังติดตั้งไปให้สวยงามเลยทีเดียวนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีกล้องมองหลังนะครับผม ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะสำหรับรถสีขาวนะครับ ด้านในจะได้เป็นสีดำดุดันแบบนี้นะ เรียกว่าสวยคนละสไตล์เนาะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเมตรอย่างที่บอกนะครับ รถปีใหม่ไมล์น้อย สภาพเบาะสวยตึงเป๊ะเลย ไม่มีร่องรอยร่องรอยการใช้งานหนักนะครับ แล้วสำหรับคนที่บอกว่าอยากได้ปีใหม่ๆ ขอใหม่ที่สุดเลยนะ ผมมีเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นกิโลเมตร ราคาเท่ากันนะ คันนี้มาในสเปคที่บอกว่าเดิมๆมากๆนะ มีกระจังหน้า เอส Turbo จัดไปให้ชิ้นหนึ่ง สเกิร์ตรอบคันต้องบอกว่าเดิมๆเลยนะ นี่ให้ดูรอบคันกันนะครับ Honda Lane Boss ติดตั้งมาให้ ล้อแม็กลายเดิม เรียกว่ารถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้จัดไปให้หนึ่งชิ้นนะครับผมกล้องมองหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย ให้ดูสภาพภายในกันนะครับ นี่รถปีใหม่ไมล์น้อยใช้งานมาน้อยๆต้องได้แบบนี้นะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม สาม คันนี้ต้องบอกว่าได้รับการตรวจ inspection by One Two Car เรียบร้อยแล้วนะ เป็นรถเกรด A ทั้ง สาม คันนะครับผมแล้วราคานะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทั้ง สาม คันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับต้องบอกว่าทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะ หรือจะโทรสายตรงหาผมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ เก้า สี่ และขอฝากนิดนึงครับผม ใครที่สนใจหารถมือสองอยู่ หรืออยากได้รายละเอียดแบบครบถ้วน รูปภายในภายนอกทั้งหมดนะครับ เข้ามาดูที่หน้าเพจเราได้เลย เรามีการอัปเดตทุกวันนะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยเราลงให้ครบถ้วนเลยนะ ฝากไปด้วยครับผม VKK and SON มีแต่รถดี รถถูกคุณภาพดีทุกคันครับผม